น้ำคือปัจจัยสำคัญในการทำเกษตร เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะทำเกษตรก็ต้องบริหารจัดการแหล่งน้ำให้ได้ก่อน ตรงนี้เลยแหล่งน้ำของเราคือ บ่อประมาณ 1 ไร่ ลึกประมาณ ความจุของน้ำอยู่ที่ตอนนี้ 5 เมตร 50 ครับ ในบ่อก็มีปลา ซึ่งเลี้ยงไว้บริโภค ได้กิน ได้จับมาทำอาหารตลอดทั้งปี ตรงนี้ก็มีกล้วยรอบบริเวณบ่อ ก็เป็นอาหารให้ทั้งปลาและคน นี่ครับตอบโจทย์ แบบยอดเยี่ยม กระเทียมดองเลยทีเดียว หัวปลียำได้ กินได้ คนไม่กิน ปลากินได้ ขอบคุณ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านครับ